ควัก เจ็ดสิบ ล้านซื้อบ้านให้พ่อ เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของดารานักแสดงสาวคนดัง ที่ล่าสุดซื้อบ้านให้คุณพ่อเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่โลดแล่นบนเส้นทางบันเทิงฮอลลีวูด ฝากผลงานสร้างชื่อไว้มากมาย สำหรับนักแสดงสาวชื่อดังเซนดายา หวานใจของพระเอกหนุ่มทอมฮอลแลนด์ ล่าสุดมีรายงานว่าเซนดายาได้ซื้อบ้านหลังโตอลังการให้กับคุณพ่อของเธอ ในย่านชานเมือง แอล เอ ในราคา หนึ่งจุดเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ บ้านที่น่าประทับใจแห่งนี้ตั้งอยู่ในหุบเขาซานเฟอร์นันโดใกล้เมืองกาลาบาซัส สร้างขึ้นในช่วงทศวรรษ เก้าสิบ และได้รับการรีโนเวทใหม่ทั้งหมด ซึ่งมีสวนหลังบ้านที่สวยงาม ห้องครัวสไตล์กูเม่ และรูปแบบเปิดโล่งกว้างขวางพร้อม ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ